ไหนของจ๋า
มาเอ้ยมีเบียร์ด้วย
มีเบียร์ด้วย
แล้วน้ำหนูอยู่ไหนอะ
น้ำหนูอยู่ไหนน้ำหนูอยู่ไหน
อันไหน
ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่ง
สีอะไร ช้างเหรอ
อันม่วงอ่ะ
สีม่วงเหรอ
อันนี้ของพี่ต่ายก็พาน้องอันดามาพี่ต้อมพามาสนามไอโมบายนะ ก็เขาจะมีที่นั่งเล่นอย่างเงี้ยตอนเย็น
สีม่วงอันนั้นอ่ะ
ไม่เห็นนะคะ
เจอไหมครับ
ไม่เจอค่ะ
ไม่เจอเอาใหม่ก็ได้มาต้อมเอาให้ร้านใหม่เลยก็ได้อยู่ท้ายรถอ่ะ ก็ต้องบอกว่า แนวหน้าของประเทศ ไอ้ฝั่งนู้นมันก็จะมีนะจะมีที่ สนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย อันนู้นก็จะเป็นอันดากับอองฟองมั้ง อันดาเสื้อสีชมพูอองฟองเสื้อไม่ใช่ น้องอันดาเสื้อสีดำ <laughs> จับลูกตัวเองไม่ได้ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสนามซ้อมบอลไหม อาจจะมีเด็กๆนะครับที่เป็นยุวชนอย่างเงี้ยมาซ้อมตรงนี้ตอนยังไม่เกิดโควิดนะก็จะมีซ้อมตลอดมีซ้อมทุกวัน อันนั้นก็จะเป็นเนินตรงนี้ก็คือจะ เขาเรียกว่ายังไงอะ เราก็ขึ้นไปนั่งซื้อของไปนั่งกินได้นะแล้วก็ดูเขาซ้อมบอลกัน หลังๆนู้นก็จะเป็นมีพวกแมคโดนัลล์ขายแล้วก็ KFC ขาย อันนี้คือไปไหนไม่ได้นั่งเฝ้าของให้เขา <laughs> คนหนึ่งเขาไปซื้อเบียร์ ไม่มีใครกลับมาไอ้นี่คือนั่งรอ แล้วพี่ต่ายไปหาเดินดู จะมีแม่น้องจ๋าแม่น้องจ๋านี่เปิดจิ้มจุ่มปลาเผาไอ้ไปจิ้มจุ่มดิจิ้มจุ่มปลาอยู่ ในเมืองบุรีรัมย์อร่อยมากครับ เขาชื่อครัวพี่มายนะแต่เขาอยู่บุรีรัมย์มาละ อันนั้นก็จะเป็นแม่ของน้ององฟอง พี่จิ๊บน้ำเย็นอยู่ท้ายรถนะเผื่อ น้ำเย็น เผื่อกิน
น้ำไม่เย็นนี่แหละ
น้ำไม่เย็นก็มี เอาอะไรเดี๋ยวให้ต้อมไปซื้อ อันนี้ของแม่จ๋าได้เลยสิง
ไม่ค่ะ
ครับ
โซดาเลมอน
โซดา
อ๋อ
เอ้ย
โซดา วันนั้นได้กินดิล่ะถือออกมาเขาเจ้าแนมน่ะกูกินเลมอนโซดากูไม่ได้กินเบียร์สิง
บ่ได้กินบ่ได้กิน
แบบเบียร์สิงมากนะ
ก็ไม่รู้แล้วใครจะคิดว่าสิงจะทำมาอย่างนี้
เขาคิดว่าเบียร์สิงพี่ โมเมนโมเมนเด้อโมเมน
ไปซื้อยำไปซื้อลูกชิ้น ให้เด็ก เฮ้ยแต่จริงๆเอาจริงมันสุดยอดเลยนะบุรีรัมย์เนี่ย อันนั้นจะเป็นสนามไอโมบายเก่าตอนนี้เป็นสนามช้างนะช้างอารีนาแล้วนะ ตอนพี่ต่ายมาขายรถใหม่ๆนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันอย่างนี้นะอันนี้เพิ่งสร้างตั้งแต่ ไอสนามเก่านู้นตั้งแต่อยู่นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเป็นสนามอบตมั้ง อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ย ก็สร้างเสร็จมาหลายปีแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกาย มีขายทุกอย่างครับพวกอาหารเครื่องดื่มเบียร์เบอร์มีหมดเลยมาเถอะ <laughs> แต่พูดตรงๆนะ <laughs> อันนี้จะเป็นแก๊งอันดา
ใจวิดีโอเหรอ ใจจริง
มาต้องไปซื้อยำไหม ไปซื้อพร้อมกันไปซื้อยำแล้วซื้อลูกชิ้นให้เด็กมาดิ ฮะ โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนี่อากาศดีมากนะ เอา <laughs> ล้มเอาลุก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  ตัวเล็กลุกล้มเมื่อกี้ นี่เมื่อกี้สะดุดล้มไม่รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยสะดุดล้ม ซื้อยำซื้อส้มตำแล้วก็พี่จิ๊บบอกให้ซื้อนั่นด้วย ลูกชิ้นให้เด็กน้อย
โอเค
ไม่ได้เอาไม้มาไงแต่ไม่ต้องเอามาดีละ
ได้มันจะได้ยิน นี่ออกรูนี้เลยนะ
มันมีรูออกเนี่ย ไหน ก็เดี๋ยวบอกเด็กน้อยไปเดี๋ยวซื้อของมารอ อองฟอง อองฟองเดี๋ยวไปซื้อของกินรอนะเล่นเสร็จแล้วข้ามไปฝั่งนู้นระวังรถด้วย
ไม่ต้องเอาไว้ใน ทะเบียนหนูก็ได้ค่ะ น้ำ
หนู
ของเขา
นี่ของ
อันนี้ของหนู
อ๋อนี่ของใครนี่ของใครเนี่ย
อันที่ไม่ใส่หลอดของหนู
เอา
เอาไปวางในหน้ารถสีชมพู
ของหนูกินเยอะเอาไปไว้เองแม่จะไปแล้ว
ก็ได้
มัน
นี่วางแถวนี้ก็ได้ค่ะ
เอาวางไว้แถวนี้แล้วก็จำของตัวเองรับผิดชอบตัวเอง
นี่วางตรงนี้
วางเย็น
ถ้าจะไปให้บอกเพราะแม่อยู่ตรงนั้นนะตะโกนเรียก
จ๋าเมื่อไหร่จะพาไปเลี้ยง <laughs> ฮะเมื่อไหร่จะพาไปเลี้ยงจิ้มจุ่มปลา
น้ำหนูจะหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วบอกมันมีท้ายรถมันมีไป
พ่อมีตั้งเยอะมีตั้งล้าน
อองฟอง อองฟองเดี๋ยวถ้าข้ามไประวังรถนะพาเพื่อนระวังรถด้วย
ค่ะไม่ใช่พี่สุดซะหน่อย
อย่าเพิ่งข้าม
จ๋า
ให้ตะโกนบอกนะ
ไป
เอาฟ้องให้บอกก่อนนะ
อ้าวไม่จะจ๋าล่ะ
เหมือนไงพากัน
แม่จ้าจ๋าอยู่นู่นอยู่ฝั่งนู้นเขาไปฝั่งนู้นหมดแล้ว
เดี๋ยวแม่
พี่โก
ถ้าจะไปให้ตะโกนเรียก
โอเคนี่คือสวนสวรรค์ของพวกเรา และจักรยานน่ะ จักรยานพวกเราก็ปั่นแถวนี้เพราะกลัวมันหลุด
ไป
นี่ไงออกเลย
มากกว่า ไม่จะปั่น
ทางไหน
เฮ้ยไปเล่นสไลเดอร์ไหมไม่มีคนเล่น
มันมีทางออกนี่
ไป
เราไปออกให้มันถูกที่ถูกทางด้วยไหม
ไปขึ้นได้ไปก่อน
มดเป็นขโมยอยู่ได้ โอมาต้อมแต่ว่าสวยมากไงตรงนี้
เออต่ายถ่ายดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ่ายก่อนแป๊บนึง
ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้
เตรียมปิดยัง
ปิดอะไร
ปิดวิดีโอ
ไม่ได้ปิดเขาถ่ายไปเรื่อยๆ อันนี้แต่งตัวไงของมันมาเนี่ย <laughs> ทำไมมีสีทูโทนวะ <laughs> อาจจะเป็นแฟชั่นใหม่ เออเนาะดำตัดนะ อันนี้คือตัวเองไปได้ชุดมาจากไหน <laughs> เออว่ะ
มันเป็นของแบรนด์นะจ๊ะ
เออ ดูไปดูมาเหมือนคนบ้าเนาะ
แบรนด์ทีมโล่นะจ๊ะ
ไปข้ามถนน
พวกเขาซื้อไอ้นั่นมากันแล้วจะฮอทดอกพวกอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เราก็ซื้อไปเผื่อ
ส้มตำเหรอ
มาตำ ส้มตำกับยำไหมเต็งหาร้านกันแล้ว
ถ้าส้มตำต้องร้านตรงนี้ไม่รู้เขาปิดไปหรือยัง
ไม่น่าปิดมั้งขายดี เนี่ยเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวค่อยมาซื้อลูกชิ้นร้านเนี่ย ตั้งแต่โควิดมาก็ต้องทยอยปิดบ้างเปิดบ้าง แต่ถ้าไม่ใช่โควิดนี่เต็มบอกเลย
มันร้านนี่ยำ
เอาไหม นี่เด้นี่เด้ยำ
ไม่ใช่
เอาเนี่ย
ใครจะเอาส้มตำ
ส้มตำกับยำ อันนี้เป็นไก่ทอด
อืม
มาต้มอะไร
เนี่ยเขาปิดไปแล้ว
มันไม่มีใครเปิดไงโควิดไง เราไปเอาร้านนั้นไหม ตำพันล้านนี่มา อันนี้ตำมีตำอะไรบ้างครับ เอาตำอะไร ตำซั่วไหม
อืม
เอาตำซั่วครับ ใส่ถาดครับไปเรียกเฮียเกรงใจมากเลย <laughs> ราศีให้ มาดิเป็นอะไร ยำไม่ได้มาต้มยำ ดีได้ยำ
อุ๊ยยำอันประจำเราตรงร้านนั้นหรือเปล่าร้านที่สองอ่ะ
ไหน อันนี้ก็ส้มตำเหมือนกัน ไม่อันนี้ก็เมื่อกี้สั่งอะไรนะ
ตำป่า
ตำป่า
ยำรวมนี่ยำของน้องที่เป็นยำนะ
เอ อ เอออันนี้ยำอะไร นี่ยำนี่ยำนี่
ผักกระเฉด
มียำผักกระเฉดไหมครับ เออทำไมมีวะ กระเฉด เอากระเฉดกระเฉดกระเฉดไหมกระเฉดใส่อะไรอีก กระเฉดที่มันมี วุ้นเส้นมี ปลาหมึกมีกุ้งน่ะเขาเรียกอะไร คิด
ยำรวม
ยำรวมเหรอคะ
ยำรวม
ยำรวม
ยำรวมยำรวมแต่ปลาหมึกเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นหมึกวงแบบกับหมึก
ได้
หนวดมันอย่างเงี้ยค่ะ
ได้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  เอาอะไรมาต้มเอายำอันนี้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปเอาอะไรอีก
ยำมาม่า
ยำไส้ตันไหมล่ะ
ยำมาม่าดี
เออเอายำมาม่ายำมาม่าเนี่ยเขาใส่อะไรบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นก็จะคล้ายๆกันค่ะเป็นเหมือนยำรวมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอายำเอาเหมือนกันแล้วแหละแต่ว่าเอาเปลี่ยนเป็นมาม่า มาม่าหนึ่งวุ้นเส้นอันหนึ่งแต่ว่าก็ใส่เหมือนที่บอกไว้เมื่อกี้นะ
ใส่ผักกระเฉดทั้งสองนะคะ
ใช่ใช่ครับ
มาม่าหนึ่งวุ้นเส้นหนึ่งค่ะใส่ถุงใส่ถาด
ใส่ถาดครับ ลูกชิ้นไหม โอ้โหเขาเพิ่งเปิดร้านกันไง
ใช่ไหมคะ
เอาลูกชิ้นครับ
อันไหนดีคะ
มาตอมเต็งอะไรเลือกเร็ว นี่เห็นไหมใจตรงกันเสื้อดอร์ทมุนด์เห็นไหมล่ะ
เจ็ดไม้เหรอ
7 ไม้ 20ค่ะไม้ละ3 บาท
อืม
เปรี้ยว30
ของพี่ใส่แล้ว
แยกอะค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ใส่ถาดครับใส่ถาด
ใช้ถาด 40 บาท
ในกระเป๋า
มึงยังไม่ได้ไปเอาส้มตำเลย
ใส่จาน
ถาม
ใส่จานเหรอคะ
ได้ไหมคะ
มาต้มราดไปเลยไหม
พี่ขอตังค์
อ๋อเอาแยกครับแยกครับ
เกี๊ยวเหรอคะ
ค่ะเกี๊ยวอีก10 บาท
อันนี้ถือผักกันนะคะ
ที่ไม่แยกคะ
จิ้มไปเลย
เหลือแดงนะคะ ขอบคุณค่ะ
30วางไว้ตรงนี้
ไป ไปไปเอาของเขา
แต่เขาถือไปไว้ก่อนนะ
เออเอาไปไว้ก่อนไป